ภายนอกพระราชวังนั่น ไม่มีอะไรน่าชมหรอกสิทธัตถะ
ตั้งแต่ลูกยังเด็กจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ลูกยังไม่เคยออกไปนอกกำแพงสูงใหญ่ของพระราชวังเลย ลูกอยากจะเห็นบ้างว่ามันเป็นอย่างไร
ไม่มีที่แห่งไหนจะงดงามน่าชม และมีความสุขเท่าในพระราชวังนี่อีกแล้วล่ะลูก
แต่ถึงอย่างนั้นลูกก็อยากจะออกไปดูให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่ง เสด็จพ่ออนุญาตให้ลูกออกไปเถอะ
ถ้าเป็นความต้องการของเจ้า พ่อก็ไม่อยากขัดใจ พ่อจะสั่งเตรียมราชรถ พรุ่งนี้เช้าเจ้าค่อยออกไปก็แล้วกันนะ
อ๋อ ขอพระทัยเสด็จพ่อ โอ้ ภายนอกพระราชวังเป็นแบบนี้นี่เอง ทำไมพระบิดาถึงบอกว่าไม่มีอะไรน่าดู แล้วก็ไม่อยากให้เราเห็นล่ะ ชนะอยู่แล้วก่อนสิ
มีอะไรเหรอพะเยะค่ะ
ดูผู้ชายคนนั้นสิ ทำไมถึงได้มีเนื้อหนังเหี่ยวย่น เดินก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกับคนอื่นล่ะ
อ๋อนั่นคือคนชราพะเยะค่ะ
คนชราเหรอ
คนเราพอมีชีวิตอยู่ไปนานๆเข้าก็เป็นแบบนี้ทุกคนละพะเยะค่ะ
ทุกคนจะต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ ชนะ หยุดรถม้าก่อนสิ
มีอะไรเหรอพะยะค่ะ
ทำไมชายคนนั้นนั่งตัวสั่นอย่างนั้นล่ะ
เขาไม่สบายพะยะค่ะ
ไม่สบายเหรอ
ความเจ็บป่วยเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายกันทั้งนั้นละพะยะค่ะ เจ้าชาย เจ้าชาย พระองค์จะไปไหนพะยะค่ะ เจ้าชาย เสด็จกลับมาก่อนพะยะค่ะ เชิญพระองค์เสด็จขึ้นรถม้าเถอะพะยะค่ะ
ในห่อผ้านั่นน่ะเป็นคนใช่ไหม
นั่นคือคนตายพะยะค่ะ
ทุกคนต้องตายด้วยเหรอ
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ ไม่มีใครสามารถหนีความตายได้พ้น
แม้แต่เราอย่างนั้นเหรอ
พะยะค่ะ แม้แต่พระองค์ก็เหมือนกัน
ชนะหยุดรถก่อน
นั่นคือบรรพชิตพะยะค่ะ
อ๋อ ช่างดูสงบเยือกเย็น กิริยาสมรวมน่าเลื่อมใสจริงๆ
พระชายาประสูติพระโอรสแล้วพะยะค่ะ
อ๋อ ลูกรักของพ่อ พ่อกำลังแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เมื่อเจ้าเกิดมา ก็ยิ่งเหมือนบ่วงพัฒนาการจิตใจของพ่อเอาไว้นั่น พ่อจะขอตั้งชื่อเจ้าว่าราหุล ที่หมายถึงบ่วงเครื่องพัฒนาการพ่อ